จือหลงหลงจริงๆใช่ป่ะไอ้เรารู้นะ
อ้าวได้ ได้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจือหลง โอ้ยหน้าม้าแตกเลย วันนี้เราจะพาไปดู Open House มกรุงเทพ วันสุดท้าย เมื่อวานนี้เราไป vlog กับ Holly Holland มา แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ในช่องของ Holly Holland หรือเปล่า ไปเจอกันที่มอเลย หน้ามืดมากตอนนี้ เราอยู่ที่มอกันแล้ว
วันนี้นะคะเรามีงาน Open House วันสุดท้ายแล้ว อยากให้มากันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
ตอนนี้เรากำลังจะไปเอาอุปกรณ์นะคะทำบูธ พี อาร์
อุ๊ย ใส่ขาสั้นเข้า media center ไม่ได้ว่ะ ข้างในห้องนั้นเป็นห้องอุปกรณ์ ค้างแสงเก็บทุกอุปกรณ์ในมกรุงเทพเราต้องถ่ายรูปกันก่อน
คือบูธ พี อาร์ ของเราเดี๋ยวเราจะมาตั้งอุปกรณ์
ทำไมแต่งตัวไม่เหมือน พี อาร์ เลยคะ
มาในธีมนอนไม่ได้นอน
พิตตี้
ของที่ระลึกปีนี้ ทุกคนเลยอันเนี้ยเขียนชื่อกันตรงนี้ก็น้องมีสี่ลาย อันนี้เราวาดเองหมดเลย ข้างหลังนี้ตึกเพชรเราก็วาดเอง สิ่งที่ตลกคือเราเอาไอ้การ์ดเนี้ยไปให้พี่กิตเหมือนกันแล้วเราก็ให้พี่กิตเซ็นเว้ยลายเซ็นแรกที่เราได้มาตอนเจอพี่กิตที่แมนดาว เป็นการ์ด Open House ใครได้กันไปบ้างอย่าลืมเอามาอวดนะ แท็กกันมาในเฟซได้
ดูสภาพ
안 녕하세요 คนนี้หน้าตาคุ้นมาก
ยังไง
เพิ่งรู้ว่าเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยกัน
ใช่ แล้วเราน่าจะไปเจอกันที่สนามแข่งสักสนามนึงงงไหม
งง
งงมากแล้วเรามาคุ้นหน้ากันได้ไง
งงว่ามาเป็นน้องสาขาฉันได้ยังไง
おはようございます
โอไฮโอโกไซมา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จือปาก Channel นะคะ
ใจเย็นค่ะ จือหลงค่ะ
อีฉันนะคะเป็นทาสรับใช้ของจือปากเองค่ะอ่าเป็นรุ่นน้องที่น่ารักน่าดูนะคะ
โอ้โห มีเป็ดอยู่บนหัวด้วย อุ้ยทำไมทุกคนไม่ฝากไอจีให้
ค่ะเรนนี่ซอนแฮปปี้นะคะสำหรับคนที่สนใจ คนสวยเช่นเรา
มีหน้า underscore มีหน้ากี่นะคะ
ใจเย็นนะคะ อ่า รีวิวงานให้ฟังหน่อยสิวันนี้
อ่าวันนี้ตอนเช้าเลย
ใช่ ยังไม่มีใครตื่นเลยตอนนี้
ยังเช้าอยู่ยังไม่มีใครตื่นเนี่ยยังใส่ชุดนอนอะไรอยู่เนี่ยนะคะ
เรานอนกันสุดนี้นะคะ
อ่า
ตื่นมาก็คือชุดนี้แล้วออกจากบ้านแต่งหน้าออกมาเลย
ใช่ออกมาจากห้องเลย
เราดูชุดคนนี้ค่ะ เพิ่งตื่น ตื่นมาชุดนี้เลย ตื่นมาสวยสวยมาก
ตื่นมาสวยแล้ว glitter เต็มหน้าแล้วตื่นมา
จริง เรากลับมาดูตอนบ่าย คือเมื่อกี้นี้ลูกโป่งมันแตกไปสองใบแล้วเว้ย เออ แต่งในห้องข้างๆ วิฉันเพิ่งเลาะป้ายตรงนี้ออกไปเว้ย มันคือป้ายที่จะทำเป็นพ็อปเมื่อกี้นี้ไปเอากลับคืนมา อ้าว ป้ายหาย อุ๊ย มีเอเลี่ยนอยู่ข้างหลังด้วยอะน้องชื่อบุยมันคือ บี ยู ไอ แล้วก็เลยเรียกมันว่าบุย ปีนี้มีน้อง imi เธอขโมยป้ายเรา เธอขโมยป้ายเราไป เอาเหรอ ถามถามเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา คุณและคุณและคุณเท่านั้นที่จะ เรียกเด็กนะคะ น้องเมื่อวาน สวัสดี น้องปัง เมื่อวานนี้มากันหนึ่งวันแล้ว มากันอีกแล้วนะคะ ไปเป็น พี อาร์ ให้พี่หน่อยดิ ปัง <laughs> พี่ชอบมากเลยรอบนั้นอะ รู้จักกันมากกว่านี้ อย่า ผิดจังหวะ แล้ว <laughs> อยาก
Innovative Media Production นะคะทุกคน สอนให้ทุกคนเป็น Content Creator สำหรับใครที่สงสัยมาดูที่หน้าก็จะเป็นน้องๆทำงานเป็นหลัก เราก็จะหายไปเป็นแบบ
เราก็ต้องมาช่วยน้อง
อ๋อได้ <laughs> ก็คือเราจะมาเป็นแบบคณะกรรมการทอดผ้าป่าเดินเข้ามาน้องคะใส่ซองด้วยค่ะอะไรอย่างนี้ เห็นอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ไม่ฟังอะไรแล้วตอนนี้
น้องไม่ฟังอะไรแล้วด้วย อุ๊ย
มีอะไรอ่ะ
มันมีอะไรไหม
มันเป็นคน
ใช่คนหรือเปล่า อุ้ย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 เป็นไรอ่ะ พาอีฟมาเล่น วี อาร์ นะคะ คือ วี อาร์ ผี อุ้ยยังไงคะ ยังไง ยังไง ต่อต่อต่อ
ไปไหน
อุ้ย อีก้มสีมองลง มองลง เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง เจออะไรหรือเปล่า มองมอง
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย
มองลงล่างนี้มองลง
โอเควิ่งหนีไม่หยุดเลย
วี อาร์ โฟร์ ดี ฮึบไว้ฮึบไว้
ไม่อยากดูแล้ว
ไว้
โอ้ย โอ้ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อจีนค่ะ มีช่อง YouTube เปล่า มี นี่คือตรงนี้ วันนี้นะคะ ในสาขา imi เนี่ย มี ทำไมนิ่ง วันนี้วันสุดท้ายแล้วทุกคน สาขา imi ของเรานะคะ กิจกรรมแบบเยอะมากๆ แล้วก็น้องๆ น่ารักมากๆเลย เอิมไม่ได้ลงวันนี้ <laughs> ตัดก็คือลงอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ ก็เสียใจด้วย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเจอกันปีหน้า ได้เลย เจอกัน ยังไม่ไปหรอก เดี๋ยวก็ไปถ่ายกันอีก ฮอลลี่ฮอลแลนด์จือหลงจริงๆเรารู้นะ ได้
เสียงดังมากเลย ไม่เดี๋ยวเราจะดังกว่าเสียงเขานี่นะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนฮอลลี่ฮอลแลนด์นะคะจริงจริง
ผิดช่อง
เราจะไปเราจะไปเรียกเราหลงเอาเลยก็เดี๋ยวเราจะไปเรียกเด็กมาสาขาเรานะคะ
วันนี้เราไปดูอะไรกันมาบ้างอะ
เมื่อวานเราทัวร์ทั่วมอเลย เราไป บี ยู Diamond Hall นะคะ
วันนี้กินไอติมอีกไหม
ไม่ได้กินแน่เลยอะพี่หนูอะ
กินหนึ่งคำละลาย
เอามาถ่ายรูปไอติมอร่อยนะทุกคน
เป็นไงคะอากาศข้างนอก ล่าสุดยาดม
หน้าโทรมเลยเห็นปะเมื่อกี้คือหน้าก็ยังแบบ พี่จือทำงานหนักมากเลยค่ะ
เหนื่อยมาก
เครดิตพี่จือค่ะ
สามวัน
นอนตีสอง
เราเราคือตื่นแบบตอนเช้าอ่ะ ตื่นมาแล้วก็งงว่ากี่โมงแล้ว
หนูต้องออกไปหาเพื่อนตักแอร์แล้วเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ เจอแน่นอนค่ะ
พักแล้วทำอะไรกันคะ
มาม่า
เรากำลังจะไปโปรโมทสาขาจะให้น้องๆมาบูธของเรามาก
ช่องจือหลง
ใช่แล้ว
เอ้ยอุ้ยตบจริง รัก energy นี้
สวัสดีค่ะทุกคนเราเข้าป่ากันแล้วนะคะ
เราคี
ล่าไปดูได้นะคะปักจงมองช่องคู่กับบุคคลคนนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านผักเบรกเป็นร้านที่ทุกคนที่อยู่คณะนิเทศต้องกินโอ้ยเดี๋ยวกินเลยขายยำมาม่าปกติกินอะไรคะขนมจีบ เออ อันนี้มันมีเต้าหู้ปลา ไส้อั่ว ไก่ spicy ไก่ไม้
พูดอะไรอยู่คนเดียว
เอ้า เราเป็น content creator เราสามารถแบบคุยกับกล้องคนเดียวได้ เธอไม่รู้เหรอ เธอไม่สามารถเหรอ
งั้นแสดงว่าต้องไปคุยกล้องอยู่คนเดียวตรงกลางลานวงกลมได้ดิ
เฮ้ย สามารถ แต่ว่าแค่ไม่ทำ <laughs> สวัสดี ฝากช่องไหมคะ
ตอนนี้นะครับช่องผมนะครับไม่อยากจะล้อแล้วดิ
นี่คืออาจารย์ในมีเดียเซ็นเตอร์
ฝากช่องไว้แล้วนะครับ ช่อง สาม นาทีนะครับ ตอนนี้ยอด sub อยู่ที่ หกร้อยแล้วนะครับ คลิปผมที่มียอดสูงสุดตอนนี้คือ สองหมื่นนะ
แบ่งมาช่องจือหลงได้บ้างไหมคะ
จือหลงไม่ค่อยลงคลิปนะครับ คอนเซ็ปต์ช่องจือคืออะไร
คือหลงทางค่ะ ใช้ Google Map ในการเดินทาง
ถ้ามี Google Map Google Map Google Map แล้วทำไมมันหลงทาง
Google Map เพราะว่าเราดู Google Map ไม่เป็น
ไม่ครับ
ดูแล้วเราชอบค้านกับเขาไงว่าเดินทาง เอ้ยมันไม่น่าไปทางนี้
ประเทศไทยไม่น่าจะแม่น
อะไรหมายถึงอะไรไม่แม่น
Google Map ไม่น่าจะแม่น ถ้าเป็นต่างประเทศน่าจะแม่น
แล้วหนูต้องไปที่ไหนถึงหนูถึงจะแม่น
นี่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 ยอดวิวของ
ทำไมเขาต้องขิงเราด้วยนะเนี่ย
นี่เราสองหมื่นเลยไหม
เราสองพันเหมือนกันขาดศูนย์ไปตัวหนึ่ง
อ่าหนูหนูหนูรถรถหนูป่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อันนี้ซื้อมาใช่ไหมไข่ขาเนี่ย
ซื้อดิ แล้วใครจะให้หนูมาหนูไม่ซื้ออ่ะ
จะรู้ไหมล่ะนึกว่านึกว่าชิงโชคได้มา
บ้าบอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ
แย่งช่องไปแล้ว
ยูทูบเบอร์ชื่อดังชื่อจือหลงนะครับ หลงคอนเซ็ปต์ช่องคืออะไรครับ
หลงทางค่ะ ไปที่ไหนก็หลง
เวลาหลงติดยาเสียอนาคต
ช่วงปรับทุกข์
ผมมารู้จักวิชาเศรษฐศาสตร์ตอนที่ผมเรียนนิเทศว่าบนโลกนี้มีวิชาเศรษฐศาสตร์ด้วย
อาจารย์อยู่ที่ไหนมาคะ
อยู่ที่มหาสารคาม ผมได้ A วิชานี้เรียนรวมกับพวกที่เศรษฐศาสตร์ แล้วผมได้ A แล้วพวกนั้นไม่ได้ A สักคน
เนี่ยสิ่งที่เป็น signature ของจานะเว้ย
เอออาจารย์ขี้ขิงมากเลยอะ
ไม่ไม่ใช่ขี้ขิงเขาเรียกว่าอธิบาย
เนี่ยขิงอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยขิงว่าได้ A เนี่ย ขิงสองสอง
มันเป็นมันเป็น
สองหมื่นวิวด้วย
คุณต้องทำแล้วมาขิงผมไง เด็กสมัยนี้มันมี story ที่จะเล่าอยู่แล้ว ผมกว่าจะคิดได้ผมต้องจะเล่าอะไรดีวะ
เล่าเรื่องกินผัดไทย
เราชอบกินผัดไทย ชอบถ่ายรูปผู้คน
เราเราชอบกินผัดไทยจริงๆอ่ะ ตรงสมุทรปราการใช่ไหม
ใช่ เอาจำบ้านได้แล้วล่าสุด
มีสำโรงตรงแบริ่งอ่ะ
เออ
ก่อนถึงสี่แยกบางนา มันจะมีร้านผัดไทยอร่อยร้านหนึ่ง ผมเคยอยู่ตรงนั้นอยู่ อร่อยร้านนี้กินแบบเกือบทุกวันอ่ะ
เจ๊งไปยังอ่ะ
น่าจะเจ๊งแล้วว่า
แล้วอาจารย์บอกหนูหนูจะได้กินไหมคะ
แล้วเป็นไงงาน Open House มีคนเข้าเยอะป่ะ
อุ้ยรอบเมื่อกี้คนเยอะมากอาจารย์
เขาสนใจ
เขามาดู Holly Holland
อ๋อ
แล้ววันนี้อาจารย์ทำอะไรคะ
นี่ก็เดินเสียของอะครับ
bye bye อาจารย์ อ้าวนกเลย
ลืม เดินครับ
เรากำลังจะไปแฟลชม็อบกันนะคะทุกคน
ไปค่ะ
ไปไหนคะ
ไปแฟลชม็อบ
โคเชล่าโคเชล่า
สองยังไง
หน้าดำความเครียดเลยนะคะผม
สวัสดีค่ะ อุ้ยปากซีดมากจีจี้ ซีดตรงไหน ท่านประธาน
จบไปแล้วนะทุกคนวันนี้ ก็พวกภาพกิจกรรมอะไรอย่างนี้เราก็เก็บมาให้ดูหมด อย่างที่บอกวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Open House ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ ถ้าอยากให้เรารีวิวหรือว่าทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชม บ๊ายบาย